เมื่อคืนนี้นะคะก็มีฝนตกมาตลอดทั้งคืนเลยนะคะก็เลยทำให้หน้าบ้านของเราเนี่ยในกรงยักษ์นอกบ้านของน้องๆเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะมีทั้งน้ำขังมีทั้ง น้ำฝนเนี่ยยังเกาะอยู่ตามใบไม้กิ่งไม้อยู่เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆเนี่ยออกไปจากบ้านแล้วไปเจอสภาพแบบนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะคะ
เมียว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  มาแล้วแล้ว มาเมียวเมียวชบาก่อนเลยชบา <laughs> มาเมียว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 มาลูกๆแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วมาเมียวเมียวเมียว งงงงนะ เอาออกมาได้แล้วแล้ว เนี่ย มาแล้วมาเร็ว เร็ว
วันนี้นะคะก็ไม่เหมือนกับทุกวันที่ทุกวันเนี่ยจะวิ่งออกไปแล้วก็กระจัดกระจายกันไปตามกรงยักษ์หน้าบ้านวันนี้อิดออดนะคะแล้วก็รีๆรอๆอยู่ช้าๆเพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหนดีพอพ้นจากระเบียงบ้านตรงนี้ไปก็จะมีน้ำเฉอะแฉะอยู่เยอะเลยนะคะเพราะเมื่อคืนนี้ตกหนักมากจริงๆหนักกันแบบนี้เลยทีเดียวเลยนะคะเพราะทำให้เช้านี้นะคะน้องๆเนี่ย ของเล่นที่นั่งเล่นม้านั่งทั้งหลายที่เคยนั่งเล่นหน้าบ้านเนี่ยก็ยังเปียกชื้นอยู่นะคะน้องๆก็ ไปหาที่เล่นกันไม่ถูกเลยนะคะบางตัวเนี่ยวิ่งไปเจอพื้นเฉอะแฉะน้ำนะคะบางตัวก็กล้าเดินบางตัวเขาก็ไม่ชอบความเปียกๆนะคะสำหรับน้องแมว
เปียกของเล่นเปียกหมดเลย เปียก เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย
เห็นว่าถ้วยชามของน้องแมวเนี่ยเมื่อวานเนี้ยนะคะก็ลืมเก็บถ้วยชามของน้องแมวที่ตากแดดไว้นะคะก็พอเช้ามาเนี่ยเปียกหมดเลยนะคะแล้วก็ดูน้องๆนะคะจะเดินไปทางซ้ายไม่รู้จะเดินไปทางไหนดีก็นั่งออกันอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
ไม่อยากออกเปียก
แต่ละตัวนะคะก็นั่งอออยู่ที่ประตูนะคะเพราะว่า ไม่รู้จะเดินไปทางไหนแล้วก็ไม่อยากออกจากบ้านแล้วเพราะรู้ว่าหน้าบ้านเนี่ยเปียกไปหมดเลยนะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากนะคะแล้ว เวลาที่ฝนตกเนี่ยผู้กองจะไม่ค่อยชอบนอนนะคะเดี๋ยวไว้ติดตามคลิปพรุ่งนี้อาจจะเป็นคลิปพรุ่งนี้หรือว่าคลิปวันถัดไปนะคะผู้กองก็ถ่ายน้องๆไว้ว่าตอนที่ฝนตกหนักๆเนี่ยเขานอนกันยังไงนะคะแล้วก็ตัวผู้กองเองเนี่ยมาชอบมากเวลาที่ฝนตกหนักๆเนี่ยนะคะก็จะหาอะไรทำแล้วก็จะไม่อยากนอนเพื่อจะได้นั่งฟังเสียงฝนกับน้องแมวนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องแมวเนี่ยเป็นยังไงนะคะเวลาที่ฝนตกหนักเนี่ยถ้าผู้กองไม่นอนเนี่ยเขาก็ไม่นอนเห็นฝนตกหนักนะคะก็เลยปล่อยน้องๆเนี่ยสายนะคะ6 โมงกว่าๆแล้วนะคะน้องหมาที่ได้นอนในบ้านจะเป็นน้องคัพเค้กกับน้องเบิร์ดเดย์แค่2ตัวนะคะส่วนน้องลูกบวชนะผู้กองขอรอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะดูเขามีนิสัยที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวแต่ตอนนี้เราทำหมันเขาไป2สัปดาห์แล้วเราก็รอดูเวลาว่าถ้าหากเขาลดความก้าวร้าวลงได้เนี่ยก็จะพยายามจะลองพาเข้ามาฝึกนอนในบ้านนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นหมาแก่นะคะก็ไม่อยากให้เขาอยู่เงียบเหงาจนเกินไปนะคะก็มาดูน้องแมวกันนะคะน้องแมวเนี่ย จะเห็นว่าน้ำฝนเมื่อคืนนี้ค่ะยังเกาะกิ่งไม้ใบไม้อยู่เลยนะคะน้องชบาแก้วเนี่ยย่ำลงไปในน้ำที่ขังที่พื้นนะคะก็ได้เวลาที่จะปล่อยน้องคัพเค้กกับน้องเบิร์ดเดย์เนี่ยออกไปนอกบ้านนะคะกลางวันเนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตกับน้องหมาตัวอื่นตามปกตินะคะส่วนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วก็พอเปิดประตูให้เขาเข้าบ้านไปเนี่ยน้องคัพเค้กกับน้องเบิร์ดเดย์เนี่ยก็จะเข้ากับน้องแมวได้ดีนะคะบรรยากาศตอนที่ฝนตกกรงยักษ์หน้าบ้านเปียกเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาปล่อยน้องหมาน้องแฮร์รี่นะคะไม่มีใครนอนด้วยต้องนอนตัวเดียวเพราะว่าเกเรกรงนี้นะคะจะเป็นน้องจินนี่กับน้องพอตเตอร์แล้วก็เมื่อคืนนี้สามารถจับน้องรอนเนี่ยยัดเข้ามาในกรงได้เพราะจริงๆแล้วรอนเนี่ยจะเป็นตัวเดียวที่จะไม่ยอมนอนกรงนะคะเหมือนอยากจะคอยเฝ้าบ้านให้แต่เมื่อคืนนี้พอฝนตกหนักเนี่ยยุงเยอะมากผู้กองก็กางร่มออกจากบ้านมาแล้วก็มาอุ้มน้องรอนเนี่ยจับยัดเข้ามารวมกับน้องแฮร์รี่กับน้องจินนี่กับน้องพอตเตอร์นะคะเขาจะนอนด้วยกันได้แต่ว่าน้องแฮร์รี่เนี่ยนอนกับใครไม่ได้เลยมีแต่ตัวอื่นรังเกียจเขาไม่ชอบเขา
จินนี่วิ่งมาจินนี่วิ่งมา จินนี่
น้ำเปียกในโรงรถด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปปล่อยน้องลูกบวชที่เขานอนอยู่ในกรงที่ติดมุ้งลวดนะคะแล้วก็จะพาน้องลูกบวชเนี่ยไปเดินเล่นหน้าบ้านนะคะเขาก็จะได้จริงๆแล้วในโรงรถเนี่ยก็ไม่ได้แคบจนเกินไปแต่ก็อยากให้เขาเดินออกมานอกบ้านบ้างนะคะแล้วก็มาฉี่แล้วก็เนี่ยลูกตัวหนึ่งลูกตัวผู้ของแม่แคมนะคะผู้กองเห็นขาเจ็บอย่างเงี้ยมาหลายวันแล้วก็ดูตัวผอมลงเรื่อยๆนะคะจนแทบหนังหุ้มกระดูกแล้วนะคะทั้งที่อาหารเนี่ยเทไว้ให้กินตลอด ผิดกับแม่แคมป์กับน้องยูโรที่เพิ่งไปทำหมันมาแล้วก็น้องบอดี้การ์ดอีกตัว3ตัวนั้นน่ะอ้วนตุ๊บแล้วนะคะแต่นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเป็นห่วงอยู่ลูกของแม่แคมป์ที่เป็นเพศผู้นะคะ
ครับอุ้ยโอเค โอ้โหเปียกหมดเลยลูกอย่าออกไปนะอย่า เปียก เปียก มันก็เปียก <laughs> ไปไหนกันเปียก ไปไหนไม่ได้มันเปียกใช่ไหม มาแล้วไอตัวแสบแม่มาแล้ว ตัวที่
ก็อาจจะทำให้น้องๆหงุดหงิดกันนิดหน่อยเช้านี้นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ปล่อยออกจากบ้านเนี่ยก็จะได้วิ่งเล่นกันแต่วันนี้พอเปิดบ้านออกมาเนี่ยเจอน้ำขังที่พื้นเจอพื้นกระดานไม้ที่เคยเป็นชั้นไม้ที่เคยได้นั่งนอนเล่นชมนกชมไม้แล้วก็แดดส่องทุกวันเนี่ยนะคะกลับกลายเป็นเปียกไปหมดนะคะแล้วตรงระเบียงตรงนี้นะคะไม่เปียกเขาก็เลยนั่งกันอยู่แค่ตรงนี้เองวันนี้นะคะแล้วส่วนแม่สายรุ้งนะคะไปดูแม่สายรุ้งกันหลังจากที่ ป่วยแล้วพาไปหาคุณหมอเนี่ยครบเกิน2สัปดาห์แล้วนะคะ อาการที่เป็นก้อนเนื้อในปากต้อง2ก้อนนะคะ จนกระทั่งเนี่ยวันนี้คือวันแรกที่จับตัวแล้วพาไปหาหมอนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ นี่คือการล้างปากนะคะ ก็มีการฉีดยาจนก้อนเนื้อเนี่ยยุบลงไปแล้ว นี่คือวันนี้นะคะ แม่สายรุ้งวันนี้สภาพเป็นแบบนี้นะคะ ก้อนเนื้อในปากตอนแรกเนี่ยยุบลงไปแล้ว แล้วทีเนี้ยหลังจากที่ฉีดยาทุกวันแล้วก็ล้างปากทุกวันกระทั่งก้อนเนื้อเนี่ยยุบไปแล้ว แล้วอยู่ๆเนี่ยก้อนเนื้อก็เริ่มกลับมาโตขึ้นอีกนะคะ คุณหมอก็เลยนัดผู้กองที่จะทำการผ่าตัดแม่สายรุ้งในวันพรุ่งนี้ จริงๆนัดล่วงหน้ามาก่อนนั้น 5 วันแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้าที่จะถึงวันพรุ่งนี้คุณหมอได้ฉีดยาทุกวันเพื่อเตรียมพร้อมที่จะผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาแม่สายรุ้งเนี่ยไปส่งให้คุณหมอผ่าตัดเอาก้อนเนื้อในปากเนี่ยออกกันนะคะ แล้วนี่อาหารเป็นอาหารที่พี่น้องส่งมาให้นะคะ เป็นอาหารสำหรับแมวป่วยนะคะ ยี่ห้อสมาร์ทฮาร์ท ซึ่งน้องๆเนี่ยชอบกินกันมาก ยี่ห้ออื่นไม่ชอบ ชอบยี่ห้อนี้นะคะ ทั้งแม่สายรุ้ง ทั้งน้องฟ้าหลังฝน แล้วก็น้องหมูสามชั้น แล้วก็น้องพบรักอีกตัวหนึ่งที่ป่วยด้วยอาการปากเจ็บพร้อมกันเลยนะคะ แต่อาการแต่ละตัวเนี่ยหนักเบาไม่เท่ากัน แม่สายรุ้งเนี่ยหนักสุดนะคะ ซึ่งจะต้องทำการผ่าตัดพรุ่งนี้ แล้วอาหารเปียกยี่ห้อนี้แม่สายรุ้งก็กินได้นะคะ ในช่วงเวลาที่มีก้อนเนื้อเนี่ยคับปากอยู่เนี่ยเขาก็กินอาหารยี่ห้อนี้ได้ แล้วก็จะต้องกินต่อไปเรื่อยๆ
นี่อันนี้ที่หนูชอบ อันนี้นะคะ ที่หนูชอบ กินถ้วยที่2แล้วยายฟ้า
อย่างฟ้าหลังฝนเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเขาเนี่ยผอมกว่าเดิมตอนช่วงก่อนนั้นอ้วนกว่านี้นะคะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นโรคเจ็บปากมีอาการทางปากกันมาราธอนเลยนะคะ ทั้ง4ตัวเนี่ยพาไปหาหมอทุกวันเลยนะคะ
ไหนนี่ไม่วางไว้บน โต๊ะขึ้นมากินดู
ทิ้งไว้แบบนี้เดี๋ยวแม่สายรุ้งก็จะขึ้นมากิน แล้วก็กลับมาอีกครั้งเนี่ยจะเหลือแต่ถ้วยเปล่า และนี่เป็นอาหารสำหรับน้องหมานะคะ ที่พี่น้องส่งกันมาจะเป็นของน้องหลิงจากอุบลราชธานี แล้วก็พี่น้องท่านอื่นด้วยนะคะ ที่ส่งร่วมส่งกันมา แล้วก็กล่องนี้นะคะ เป็นของน้องเป๊ปนะคะ ซึ่งเป็นผู้ติดตามน่าจะเป็นกำลังศึกษาอยู่นะคะ แล้วก็มีไปรษณียบัตรนะคะ แนบมาด้วยนะคะ ข้อความในไปรษณียบัตรเนี่ยก็จะระบุเขียนถึงผู้กองว่า เป็นแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยได้ทำการวิจัยเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับสัตว์จร เป๊ปกับแฟนเนี่ยก็เขียนถึงไว้ว่าได้ส่งอาหารเป็น FC ของแม่สายรุ้งกับคุณย่าปิ๊นปีนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้กองที่ผู้กองสละ ในเรื่องการดูแลช่วยเหลือสัตว์จรแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยถ้าเขามีทุนทรัพย์นะคะ เขาก็จะทำแบบที่ผู้กองทำ แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งที่ผู้กองทำมันมีคุณค่ามาก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ชื่นชมมา แล้วก็ส่งของมาให้น้องๆ ก็จะเอาให้น้องๆได้กินได้เล่น มีของเล่นด้วยนะคะ มีของกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลย รวมถึงมีแก้วน้ำ น่าจะอยากจะให้ผู้กองได้ใช้นะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้ แล้วก็ขอบคุณมากๆ จริงน้องเป๊ปเนี่ยทักผู้กองมาในไลน์นะคะ แล้วก็ส่งลิงก์มานะคะ ทั้งลิงก์เรื่องการส่งพัสดุมาให้ ลิงก์เรื่องการเข้าไปกรอกแบบฟอร์ม ในส่วนของการวิจัยที่ น้องเขาทำเนี่ยนะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ย ช่องเดิมเนี่ยก็ถูกแฮ็กไปด้วยการกดลิงก์ต่างๆนะคะพอน้องเขาส่งลิงก์มาให้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะ แล้วจริงๆแล้วก็รอดูว่าน้องเขาส่งอาหารมาจริงไหมปรากฏว่าน้องเขาก็ส่งอาหารมาให้จริงๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องแบบวิจัยในแบบสอบถามที่น้องๆเนี่ยอยากให้ผู้กองทำจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะพ่อนมทองหยอดเนี่ยทางซ้ายนะคะ แล้วก็น้องอีสเตอร์เนี่ยนอนอยู่ทางขวานะคะ คล้ายกันมากนะคะ บางทีเนี่ยจะจำสับสนน้องอีสเตอร์เนี่ยพอโตขึ้นมาแล้วเหมือนพ่อนมทองหยอดมากๆนะคะ และที่เห็นนั่งข้างๆพ่อนมทองหยอดนะคะ ก็คือแม่สายแก้วนะคะ แล้วก็ถัดไปนั่นเป็นน้องชบาแก้ว ตัวสีดำนั่นคือแม่สายแก้วนะคะ ก็จะเห็นว่าอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้ น้องหมูสามชั้นนะคะ ทางขวาก็เป็นอีก1ใน4ตัวที่ผู้กองพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่ามีอาการปากเจ็บก็อาจจะหงุดหงิด จริงๆแล้วมีนิสัยเกเรอยู่ด้วยแหละนะคะสำหรับน้องหมูสามชั้นก็ตบน้องกิกิไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวจะส่งท้ายไปด้วยน้องจะเห็นว่าน้องๆเนี่ยกินอะไร เดี๋ยวอาจจะสงสัยน้องๆเนี่ยกินอาหารเปียกที่เป็นกระป๋องนะคะ ก็ฝากพี่น้องนะคะท่านใดจะช่วยส่งอาหารนะคะสำหรับน้องแมวที่บ้านหรือว่าน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้แม่สายรุ้งจะต้องรับการผ่าตัดแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่สายรุ้งผ่านพ้น โรคที่เป็นอยู่ไปได้ด้วยดีนะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ